ย
ศึกครั้งนี้ ช่างใหญ่หลวงนัก หากตัวข้า ขุนตาลไม่ใช้เวแปลงวิชาแปลงกายหายตัว ข้าคงไม่รอด
เออ
ขืนตัวข้านี้
เออ
จะเดินทางไป
เออ
คงต้องตายอย่างแน่นอน
ตายอย่างแน่นอน
งั้นตัวข้า
เออ
ต้องใช้วิชาที่อาจารย์พร่ำสอนมา
เออ
จากเขาเลี้ยงซาน บิน หนีไป อ้า
ไม่ต้องร้อง มึงมันตัวอะไรเนี่ยต้องร้องด้วยเนี่ย
โอ้ย เสียงก็อย่างส้นตีนยังจะเสพาอีก
เออ ไปเลย มึงร้องทำไม
ก็ไอเฟรมเล่าเรื่องให้กูฟัง
เราอะ
เราหลังจากที่แพ้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยพวกมึงตามฆ่ากู
เออ
เออ
แต่กูมีวิชา
มีวิชา
จะต้องเหาะไป ให้กูเหาะก่อนสิ
มันคนละเรื่องนะยิบหายนู่นมึงไปเล่นสิบเจ็ด
เออ
เอาคนละเรื่องเหรอ
คนละเรื่อง
ร้องไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
ยังมีเรื่องใหม่อีกเหรอ
มีมีเรามีเรื่องใหม่เรื่อยๆ
ถ้ารีบหาเลยนะครับ ต่อแต่นี้ไปเราจะเล่นเรื่องใหม่ ทุกวันที่เล่นยุทธยา
ครับผมส่วนคนดูคนไหนที่เราไม่รู้เรื่องนะครับผม
ใช่ อ่า
เรามีหนังสือย่อให้ไปอ่านที่บ้านนะแม่
ไอ้บ้าไม่ใช่ละครสามบาท
อ๋อกูจะรู้ไหมล่ะ
ไป
ไป
ลาแล้วลาแล้ว
เออ
ลาแล้วจะขอลาลับจะไม่ขอกลับมาอีกลาแล้วจะขอลาลับจะไม่ขอกลับมาอีกลาก่อนพี่น้องเจ้าขา
เออ
ลาก่อนคุณพ่อเจ้าขา ลาก่อนคุณเพื่อนเจ้าขาถ้าย้อนกลับมากูจะจับขาที
มึงไปปะกางเกงมึงก่อนไป